ลากประมาณมาถึงตรง 42 วิหรือเปล่าวะประมาณอย่างนั้นนะฮะแป๊บหนึ่ง เราจะให้เธอร้องเฉพาะตรงท่อนนี้ก็ซ้ำไปซ้ำมาให้คุณรู้
มีเวลาแค่3 วันเอง My God มาก
นะ
นี่ก็
And he come into window, up a sando, a casando. He come in the apartment, he looked the dusty on the carpet. She the table, he could see she was a label. So she went into the bedroom, she be so down, ever heard you. And I need you walking, and I need you walking. And he came into window, up a sando, a casando. He came in the apartment, he looked the dusty on the carpet. She went over at the table, I could see she was a label. So she went into the bedroom, she was so down, ever heard you. And he came into window, up a sando, a casando. He came in the apartment, he looked the dusty on the carpet. She went over at the table, because she was a label. So she went into the bedroom, she was so down, I was heard you.
โอ้ดีมาก แป๊บหนึ่งดีมากแต่เราต้องการลองดูซิมันว่ามันแบ่ง วิธีการร้องอย่างไรเธอลองร้องช้าๆก็จะ slow down ทุกอย่างลงมา ให้เธอได้ยินสัดส่วนแล้วเธอจะได้แบบเดี๋ยวครูจะไม่ให้เธอดูเนื้อ ครูจะไม่ให้เธอดูเนื้อเธอร้องจากความรู้สึกของเธอก่อนให้ครูฟัง
มั่วเหรอครับ ได้ครับผมลองดูเดี๋ยวก็พอจะจำเนื้อได้ด้วย
And he came into the window, up a sando, a casando.
อันนี้คือหนึ่งอันใช่ไหมครับนี่คือหนึ่งชุดใช่ไหมครับโอเคนะใหม่ทีนะครับ
ครับ
And he came into the window, up a sando, a casando. He came into the apartment, he left the basket on the carpet, the carpet, table.
มันสัดส่วนเป็นยังไงอะใหม่ที
มันเป็นAnd he come into window, abosando, okasando ตึงอีกเม อันเนี้ยมันรวบมากเลย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไป
อีกเม อีกเม
ฟังก่อนฟังก่อนนะฟังนะ ฟังก่อน เธอร้องยังไง
I come into window.
ทีนี้ลองฟังสัดส่วนเขาอีกทีชัดนะ ตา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  As he came into the window, as he came into the window เธอพูดครับ
As he came
Into the window.
Into the window.
As he came into the window.
As he came into the window.
พูดตามนะ As he came into the window.
As he came like as
ไม่เป็นไร
มันพัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นมันมีกี่คำ As he came into the window 8คำ
As he came
อย่าเพิ่งไปลงนะ นี่ครูต้องการให้เธอลองเอาคำอื่นเข้ามาใส่ก่อน คือเรากำลังจะพยายามจะบอกให้เธอว่าถ้าเธอใช้คำว่าตะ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  ตะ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  ตะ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 แล้ว slow down อีกนิดนึง ยังไม่ต้องร้องนะ
ครับ
It ไม่ต้องร้อง What's the sound of a crescendo เรามาฟังดูสัดส่วนตรงนี้อีกทีนึง What's the sound of a crescendo? What's the sound of a crescendo? What's the sound of a crescendo? เธอแก้แบบนี้ก็ได้ไม่ต้องมาแกะทุกคำ What's the sound of? What's the sound of เออ ไหนฮะตัวไหนฮะ
เนี่ยครับ
คือมันมีคือเธอกำลังพยายามจะลองคำว่า it was the sound of ทิ้งคำนั้นไปเลย What the sound of แต่นี้ว่าต้องท่องให้มันชัดเจนเท่านั้นเองช้าๆลงมาเนี่ยเราจะลองจับจังหวะให้เธอดูเท่านั้นเองมันอาจจะมีท่ามาช่วยเธอได้ฟังนะฮะ Window What's the sound of a crescendo? Came into the apartment ลองฟัง came ตรงนี้นะครับไหนแล้ววะเนี่ย มองไม่เห็น ฟังใหม่ Came into the sound of a crescendo. Came into the มันมี he came มีคำว่า he ด้วยชัดเจนด้วยเหมือนกันนะ ทีนี้คำว่า he มันถ้าเกิดว่าเราไปลากคำว่ายาวมากเกินไปมันก็ไม่เห็นภาพชัดเจน ถ้าเธอต้องเธอกลัวว่าเธอจะเธอกลัวโอเคกับเวลาเธอสวดเวลาเธอร้องเมื่อกี้ถ้าเธอไม่พะวงถ้าเธอท่องตรงนี้ให้มันจำทั้งหมด ประกอบร่างกับท่าเนี่ยอาจจะไม่ดูเนื้อตรงนี้เลยก็ยังได้เลยนะ แต่นี้
มันพุ่ง
อย่ามองตรงนั้น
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 ถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ถ้าอยากจะรักก็มองสมัย อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น ถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น
ใช่ทีเนี้ยมันไม่มีอะไรมันมีอยู่แค่นี้ทีนี้อยู่ก็เป็นเน้นเต้น เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตั้งแต่เรื่องของคีย์จริงๆทีนี้ก็
ขอฟังขออัด
เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ
เพลงออกมาเต้นของพี่ติ๊กชี
ออกมาเต้นนี่ลบเท่าไหร่นะ
-2
-2หรือ-3
-2ครับ
-2ใช่ไหม พร้อมยัง
แป๊บนึงนะครับ ไป
อัดจากลำโพงดิ ไป เสียงธรรมดา